เห็ดกอใหญ่ดอกแดงของสาวฝนมื้อนี้จ้า พี่น้อง มื้อนี้สาวฝนมาเจอแบบสวยๆเลยจ้า เห็ดปวกไก่น้อย จ้า จุ่มใหญ่ สวยแฮงจ้า จุ่ม น้อง แฟนสาวฝนมาพ้อละโงก โอ้ย งามอยู่จ้ะ ให้ลุ้นนำกันว่าสิได้หลายบ่จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 1 กันยายน 65 จ้ะพี่น้อง มาลุ้นกับสาวฝนเบิ่งจ้ะ มื้อนี้ว่าสาวฝนสิได้สิหมานบ่จ้ะ มาพิกัดหนองแปก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกจ้ะพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าจ้ะ ลุ้นกับสาวฝนเบิ่งว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไปกันเลยจ้า จ้า ดอกแดงของสาวฝนจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงหลังสับ สีสวยๆเลยจ้ะ จ้า เห็ดกอใหญ่ดอกแดงของสาวฝนมื้อนี้จ้า ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ ยังอีกจ้ะพี่น้อง จ้ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดหอมฟานพี่น้อง จ้ะ เอาแต่ดอกเพิ่นเอาได้ นี่จ้ะพี่น้อง ปลูกดอกเดียว ผึ้งเณรน้อยจ้ะ พี่น้องค่ะ สมันยาวแท้ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ขาวดินจ้ะ เห็ดหลังซ้ำพี่น้อง เห็ดแดงนะจ้ะ ผึ้งเณรน้อยจ้ะพี่น้อง อุ้ย สีงามแฮง ผึ้งขาเตี้ยจ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ ยังอีกพี่น้อง จ้ะ สวยงามเลย สวยแฮงจ้ะ จุ่ม จ้ะ จุ่มนี่ จ้ะ กอใหญ่ อันนี้สาวฝนงอมาฮอดหนองจองหองไฮแล้วจ้ะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันว่าสิมีเห็ดอิหยังเกิดจ้ะ น้อง แฟนสาวฝนมาพ้อละโงก โอ้ย งามอยู่จ้ะ ให้ลุ้นนำกันว่าสิได้หลายบ่จ้ะ พี่น้อง มื้อนี้สาวฝนมาเจอแบบสวยๆ เลยจ้ะ เห็ดปวกไก่น้อย โอ้ย แซ่บเด้อจ้ะนี่ สาวฝนละมัก นี่สาวฝนว่าสาวฝนสิหยุดก็อดบ่ได้คือเก่าพี่น้อง มาคือเก่า หยุดบ่ได้เลยจ้ะ คนมักเนาะจ้ะพี่น้อง สาวฝนสิพาไปเก็บจุ่มใหญ่เพิ่นจ้ะ งามแฮง รุ่นเดียวกันเบิด จ้า จุ่มใหญ่ โทษแฮงพี่น้อง งามแฮงจ้ะ สิบ่เอาบ่ได้จ้ะ ของแซ่บเนาะพี่น้อง อันนี้หมกใส่ผักอีตู่หอมๆ จ้ะ ว่าไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเลยจ้ะ ดอกบานเพิ่น เก็บนำกันต่ออีกจ้ะพี่น้อง ไปไวบ่ได้เด้อจ้ะ ใส่ความละเอียดแน่ เก็บปลวกไก่น้อย สาวฝนจะไปตุดขาอยู่บ้านจ้ะ ต้องทำเวลาเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีแสงแดดแต่เช้าแฮงจ้ะ แต่ว่าอยู่บ้านสาวฝนฝนตก ค่ำมาแลงมาฝนตกจ้ะ เห็ดก็เห็นทางใดเขาก็ว่าค่อนข้างหายากเนาะจ้ะเนาะ ลุ้นให้กำลังใจสาวฝนแหน่เด้อจ้ะ ลุ้นไปนำกัน นี่ก็เป็นมื้อดีนะจ๊ะพี่น้อง ขอให้โชคดีสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ถูกรางวัลพี่น้อง เข้าแปลงจ้ะ แปลงน้ำหมากจ้ะ แดงหงาแดงซ้ำจ้ะ ลุ้นนำกันจ้ะ เอาได้บ่ ลูกแข็งอยู่พี่น้อง เอาได้อยู่จ้ะ หลังเขียว เห็ดเผิ้งจ้ะ โอ้ หลังเขียวจ้ะ งามๆ เห็ดเผิ้งเดือ เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ กอใหญ่จ้ะ ขอบคุณอีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้า เห็ดหลังซ้ำจ้ะ จุ่มเห็ดแดงมาจ้า ผึ้งจ้ะ โอ้ เฒ่าพี่น้อง ขาวดินจ้า ผึ้งขาวท้องเหลืองจ้ะพี่น้อง เอาได้อยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ แดงซ้ำพี่น้อง อุ้ย อย่างงามจ้ะ มีอีก เห็ดหลังซ้ำ เออ พี่น้อง เห็ดหลังซ้ำดอกนี้สวยงามสิจ้ะ คุณจ้ะ ทั้งใหญ่ทั้งหนา แบบสวยเลย ผึ้งเขาจ้ะ พี่น้อง สีนี่งามแฮงจ้ะ กออ้าวจ้ะ เห็ดผึ้งเขาจ้ะ โอ้ย หลังซ้ำพี่น้อง งามแฮงจ้ะ ยอดเห็ดสาวฝน ตัวนี้ถุงเป็นเห็ดปวกไก่น้อยจ้ะ ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง เอากะต่าใหญ่มาเด้อจ้ะ หลังซ้ำพี่น้อง หลังซ้ำพี่น้อง หลังซ้ำจ้า โอ้ย สะออนสีเพิ่นจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดจ้ะพี่น้อง มีแสงแดดเบาๆ นะจ๊ะเนาะ อ่อนๆ แต่ก็ว่ามรสุมเข้าก็บ่เห็นตกเนาะจ้ะ ฮาดพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เห็ดหลังซ้ำจ้ะ สีงามแฮงจ้า เห็ดหลังแหล่จ้ะ เยือนบ่จ้ะ แต่ก็บ่เห็นหลายนะจ้ะ
มันก็เป็นอะไรจ้ะ
เห็ดหลังแหล่พี่น้อง จัก บ่สมบูรณ์ แต่ว่าแข็งดีเลยจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง ออกบ่สิเห็ดเนาะ เห็ดหลังซ้ำจ้า ว่าแม่นพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ สีคือกันคักจ้ะ ว้า เห็ดกอเหลืองพี่น้อง เป็นรสชาติเพิ่นคือเห็ดกอใหญ่เลยจ้ะ ดอกใหญ่คือกัน จ้า อยู่ฮ่มเดียวกันเลยเด้อจ้ะ กอใหญ่ สาวฝนเห็นขาเห็ดอิหยังจ้ะ ไปเบิ่งนำกันจ้ะ โอ้ย เห็ดหลังซ้ำพี่น้อง นี่ เผิ้งขาลายจ้ะ ยังอีกจ้า ยังอีกสองดอก โอ้ สามดอกจ้ะ ยังอีกจ้ะ นี่จ้า โอ้ย เห็ดหลังซ้ำพี่น้อง งามอยู่จ้ะ โอ้ย จุ่มตัวนี้สีพี่น้องงามแฮง เห็ดเผิ้งจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเฒ่า จ้ะ เลาะหากันอีกจ้ะ สิพ้อบ่พี่น้อง มันก็สิเป็นเห็ดดินเห็ดดอกนั่นแหละจ้ะ เห็ดหลังซ้ำ เห็ดหน้าแล้ก็ออกบ่หลาย เห็ดหลังซ้ำก็บ่ทันหนาจ้ะ ฮ่มหนึ่งก็มีดอกสองดอก นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งขาวน้อย หลังซ้ำจ้ะ ดอกนี้พี่น้อง โอ้ย สวยๆ จ้ะ สะออนสีเพิ่น โอ้ย สีพี่น้อง จะแม่นงาม นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่งงามๆ เผิ้งหอมจ้ะ เผิ้งขาวท้องเหลืองจ้ะ หลังซ้ำจ้า เห็ดออกหน่อยถืกกินทุกดอกเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกนี้เพิ่นก็ถืกกิน พี่น้อง เผิ้งเหลืองเผิ้งขาลายจ้ะ ถืกกินออกหน่อยเนาะจ้ะ เอื้อเผิ้งขาลายจ้า จ้ะ มุมเดียวกัน ดูพี่น้องถือกิน จ้ะ จุ่มหนึ่งสวยๆ เลยจ้ะ จ้ะ อยากเห็ดสาวฝนหมานเลยจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดรวมๆ เลยจ้า มื้อนี้ ลุ้นกับสาวฝนอีกจ้ะพี่น้อง กำลังหากลับไปหารถจ้ะ ขาวดินจ้ะ เห็ดเผิ้งอยู่เทิงโพนพี่น้อง เผิ้งขาวท้องเหลือง เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง เผิ้งขาว จ้า สาวฝนก็สิพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ ของวันที่ 1 กันยา 65 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนพิกัดเปลี่ยนหมายเนาะจ้ะ มาทางบ้านหนองแปกหนองจองจ้ะ ก็ถือว่าหมานเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เกือบเต็มกะต่าใหญ่เลยจ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิพาพี่พาน้องไปพิกัดใดหมายใดป่าใดจ้ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวฝนขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า